ผิดผมชอบการพนันมากๆไม่ว่าจะเป็นไพ่บอลหวยทุกอย่างที่เป็นการพนันนะครับผมชอบมากๆจนครับเสียเนี่ยวันละแสนสองแสนสามแสนเสียทุกวันครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมเป็นหนี้เกือบสามสิบล้าน สวัสดีครับเบนซ์เทอดไทนะครับตามคำเรียกร้องนะครับที่พี่พี เอฟ ซี นะครับอยากทราบว่าเบนซ์เทอดไทเนี่ยล้มละลายไปแล้วเกือบสามสิบล้านกลับมาเป็นเซียนพระได้ยังไงและใช้ชีวิตต่อไปยังไงนะครับจากคนมีเงินมีทองนะครับต้องมาเป็นหนี้เกือบสามสิบล้านผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่วัยเด็กเลยตั้งแต่วัยเด็กนะครับผมเป็นเด็กเรียนไม่ดีนะครับเป็นเด็กเกเรนะครับผมมีพี่น้องอยู่สองคนนะครับน้องชายผมเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งพ่อแม่ภูมิใจส่วนผมเนี่ยทำให้พ่อแม่เสียใจมาตลอดแต่พ่อแม่ผมเป็นคนเจ้าระเบียบจึงพยายามผลักดันนะครับจนผมได้ทำงานราชการกทมผมได้รับราชการนะครับที่สำนักกทมนะครับเป็นจำนวนเวลาเจ็ดปีแต่ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็หลงผิดผมชอบการพนันมากๆไม่ว่าจะเป็นไพ่บอลหวยทุกอย่างที่เป็นการพนันนะครับผมชอบมากๆผมก็ได้เดินทางสีเทานะครับทำจนมีเงินมีทองอยู่ช่วงหนึ่งจนหลงละเลงไม่สนใจพ่อแม่ไม่สนใจลูกเมียหลงละเลงนะครับเที่ยวทุกคืนได้เงินมาเที่ยวได้เงินมาเที่ยวจนวันหนึ่งนะครับผมเล่นหนัก เล่นหนักมากนะครับเสียเนี่ยวันละแสนสองแสนสามแสนเสียทุกวันนะครับจนพ่อแม่นะครับเตือนแล้วเตือนเล่าผมไม่ฟังผมถือว่าผมหาเงินได้ จนมีอยู่เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วช่วงโควิดมาใหม่ๆผมก็ได้เล่นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำแชร์ทำหวยทำทุกอย่างที่เป็นสีเทาและทุกอย่างก็ประดังนะครับทั้งโดนโกงทุกอย่างนะครับผมโดนโกงไปเนี่ยเบ็ดเสร็จที่ผมโดนโกงไปเกือบยี่สิบล้าน นะครับแล้วก็เล่นเองด้วยเป็นสิบล้าน นะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมเป็นหนี้เกือบสามสิบล้าน พ่อแม่ผมก็ไม่อยากให้ผมจากบ้านไป นะครับพ่อแม่ผมเนี่ยนำเงินเก็บทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนเงินทองทั้งหมดที่มีที่สะสมไว้ตั้งแต่วัยรุ่นตอนแก่เนี่ย นะฮะสะสม มาเกือบสิบล้านนะ มาให้ผมทั้งหมดเลยหวังว่าผมจะปิดหนี้ได้แล้วอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ต่อไปแต่สุดท้าย ก็ไม่พอ สุดท้ายก็ไม่พอเจ้าหนี้ไม่ยอม คนได้เงินไปแล้วไม่พอ คนนี้จะเอาเดือนละห้าหมื่นคนนี้จะเอาเดือนละแสน มันไม่พอสุดท้ายผมต้องไปอยู่ที่ต่างจังหวัด นะครับผมก็ได้เดินทางนะครับไปที่ต่างจังหวัดนะครับไปกับลูกกับเมียผมเนี่ยมีเงินเนี่ยพกไปเนี่ยไม่ถึง ห้าพัน บาทและเป็นแบงค์ยี่สิบทั้งหมดนะครับคือเงินที่พ่อแม่ผมเนี่ย ให้ผมติดตัวไปนะครับกับรถคันหนึ่งโทรทัศน์หนึ่งเครื่องนะครับ ผมไปอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับคือบ้านของคุณปู่คุณย่าผมนะครับไปอยู่ได้ประมาณ สองสาม เดือน เฮ้ยต้องหาอะไรทำแล้วนะงั้น ลูกเมียเราจะเรียนแล้วลูกเราจะเรียนแล้วเราจะทำยังไง นะฮะ ผมก็ได้เลือกไปที่อยุธยานะครับไปที่แถวถนนโรจนะเป็นโซนโรงงานเยอะๆผมไปเช่านะครับ ตึกตึกหนึ่งขอทุนนะครับญาติพี่น้องนะครับรวมทุนกันมาเปิดร้านยำให้ผมนะครับผมไปขายยำยี่สิบนะครับแล้วก็ปิ้งปลาหมึกย่างขายนะครับยำลูกชิ้นยี่สิบบาทผมทำมาหมด ขายเหล้าปั่น ขายน้ำปั่นขายน้ำแข็งใส นะครับในระยะเวลาเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยผมทำมาหมดทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีและมีวันหนึ่งนะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วผมมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมพ่อแม่ผมที่กรุงเทพก็นั่งนั่งอยู่ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยไปเปิดเซฟดูว่าเหลืออะไรบ้างวะ ที่เราจะทำมาหากินได้นะครับ ก็เปิดไปเจอพระเครื่องพระเครื่องที่ผมและคุณพ่อเนี่ยเก็บไว้ นะครับผมเนี่ยเป็นคนชอบพระเครื่องอยู่แล้วนะครับเป็นนักสะสมนะครับสะสมมาตั้งแต่วัยรุ่นนะครับส่วนคุณพ่อผมก็เป็นนักสะสมสะสมมาตั้งแต่วัยรุ่นเช่นเดียวกันก็นำพระเครื่องคุณพ่อเนี่ย มาตั้งไลฟ์สด ในกลุ่มอิสระพระเครื่อง นั่นคือก้าวแรกในวงการพระเครื่องของผมผมไลฟ์สดไลฟ์ไปไลฟ์มาเฮ้ยวงการนี้มันหาเงินได้นี่หว่าผมก็เลยเลือกเอาแหละ เล่นพระจริงจังแล้วเว้ย นะครับจากคนไม่มีประสบการณ์ในวงการพระแต่ดูพระเป็นเพราะว่าชื่นชอบในพระเครื่อง เดินสนาม ซื้อพระเหมาบ้าน ไปขายสนามตั้งโต๊ะแดงทำทุกอย่างที่ได้เงินนะครับตื่นตีสามตีสี่นอนตีหนึ่งตีสองทุกวันนะครับไลฟ์สดยันตีหนึ่งตีสองทุกวันนะครับถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามผมนะตั้งแต่ผม ไลฟ์สดในกลุ่มอิสระพระเครื่องตอนตีสองตีสามตีสี่เขาจะรู้ดีนะครับว่าผมเนี่ยโคตรขยันเลย นะฮะขยันมาก นะครับตีสี่ตีห้าเนี่ยผมไปอยู่ตลาดพระแล้วไปนั่งขาย นะฮะไปอยู่ตลาดพระไปนั่งขายแล้ว นะครับจนมาวันหนึ่งเนี่ย จุดพลิกของผมเลยนะที่ผมเล่นพระได้เล่นพระหน้าลายที่แบบว่าก้าวกระโดดเลยนะผมไปเจอน้องชายผมนะครับเป็นเซียนพระเป็นมือไลฟ์สด เบอร์ต้นๆเลย ของประเทศไทยอ่าชื่อน้องลุง พี เอส ก็ได้ซื้อขายพระกัน นะครับถูกชะตากันคราวนี้ก็ไปนั่งคุยที่บ้าน ก็นั่งคุยกันปรับปรับทัศนะเออแล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เป็นความเชื่อของผมนะที่ผมคิดว่าผมกลับมาได้นะครับกลับมามีเงินมีทองกลับมาเป็นเซียนพระมีชื่อเสียงได้ทุกวันนี้นะครับ วันนั้นนะครับที่ผมกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่กทม นะครับทุกอย่างมืดแปดด้านนะครับ ผมได้นะครับจุดธูปกลางแจ้ง นะครับที่บ้านของผมนะครับและผมได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า กับผมนายฉัตรชัยดอกบัว ต่อจากนี้ไปลูกจะเลิกเล่นการพนันทุกชนิดขอให้ลูกมีชีวิตกลับมาเหมือนเดิมมีเงินมีทองเลี้ยงดูครอบครัว ลูกเมียและพ่อแม่ ลูกจะเลิกเล่นการพนันทุกชนิด จะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายทุกอย่างทุกชนิด ขอให้ลูกมีชีวิตที่ดีด้วยเถิด นะครับและตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็มาเป็นเบนซ์เทอดไทในวันนี้นะครับมีร้านพระนะครับจำนวนสามสาขานะครับสาขาที่หนึ่งนะครับสายใต้ใหม่ชั้นสองสาขาที่สองนะครับถนนเทิดไทย นะครับสาขาที่สามนะครับที่ไอคอนสยามนะครับที่เพิ่งเปิดไปเร็วๆนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็ยังมีนะครับธุรกิจนะฮะเป็นคาแคร์นะครับล้างอัดฉีดรถยนต์นะครับแล้วก็ธุรกิจโต๊ะสนุกเกอร์นะครับอีกหนึ่งธุรกิจนะครับแล้วก็มี จัดส่งน้ำยาล้างรถเคลือบรถนะครับอีกหนึ่งธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนนะครับที่มีความทุกข์อยู่ นะครับสู้ๆครับ นะครับโอกาส ถ้ามีเข้ามาให้รีบคว้า นะครับการพนันไม่ทำให้ใครรวยครับ เชื่อผมผม